ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Ghost Stories รวมเรื่องหลอน เรื่องราวที่คุณจะได้ฟังต่อไปนี้ เล่าจากเค้าโครงเรื่องจริงของสมาชิกกลุ่ม คุณมนูญเล่าไว้ว่า เมื่อเดือนเมษายนที่ผ่านมา หลังจากที่เขาได้รับลูกอมเนื้อนำฤกษ์ปี หกแปด ของหลวงพ่อสุวัจน์ เขาเดินทางกลับบ้านที่จังหวัดเชียงรายในช่วงเทศกาลสงกรานต์ ลูกอมนั้นถูกเลี่ยมเรียบร้อย และเขาก็ให้แฟนคล้องติดตัวไว้ พร้อมกับบอกแฟนว่า ลูกอมนี้มีผงพรายผสมอยู่ในเนื้อพระนะ แฟนเขาก็ไม่ได้มีท่าทีหวาดกลัวอะไร เพราะก่อนหน้านี้ เขาก็เคยให้แฟนแขวนพระรุ่นปี ห้าแปด มาก่อนแล้ว และก็ไม่เคยเจอเหตุการณ์อะไรผิดปกติ หลังจากนั้น คุณมนูญก็ไม่ได้ถามอีกเลยว่า แฟนจะถอด จะใส่ หรือว่ายังแขวนอยู่ไหม จนกระทั่งวันอังคารที่ผ่านมา แฟนของเขาโทรมาหาด้วยน้ำเสียงแปลกใจ แล้วบอกว่า มีคนโทรมาขอซื้อบ้าน บ้านที่ปล่อยขายไว้ในตัวเมือง บ้านที่ปล่อยขายมานานหลายปีตั้งแต่ก่อนโควิด บ้านที่ไม่เคยขายออก บ้านหลังนั้นไม่มีใครอยู่มานานหลายปี ต้องเสียค่าส่วนกลางทุกปี เสียค่ากำจัดปลวกทุกเดือน ประกาศขายเท่าไหร่ก็ไม่มีวี่แววคนซื้อ บ่นก็แล้ว แม้กระทั่งบ่นกับพ่อขุนเมงรายก็ยังเงียบ จนกระทั่งเมื่อปลายเดือนเมษายน แฟนของคุณมนูญได้เอาลูกอมเนื้อนำฤกษ์ใส่ถุงพลาสติก แล้วฝังไว้ที่สนามหญ้าหน้าบ้าน พร้อมกับอธิษฐานว่า ถ้าท่านมีฤทธิ์จริง ขอให้ขายบ้านหลังนี้ได้ภายใน สองถึงสาม เดือน และวันนี้เอง ผู้ซื้อก็มานัดโอนบ้านจริงๆ แต่สิ่งที่ทำให้ทุกอย่างหลอนมากขึ้น อยู่ตรงคำบอกเล่าของผู้ซื้อ เขาเล่าให้ฟังว่าเมื่อวันจันทร์ที่ผ่านมา เขาผ่านหน้าบ้านหลังนี้ แล้วเห็นว่ารั้วไม่ได้ล็อก ก็เลยลองเดินเข้าไปดู เขาเห็นผู้หญิงคนหนึ่ง กับผู้ชายอีกสามคนกำลังช่วยกันกวาดบ้านอยู่ เขาก็เลยเดินเข้าไปถามว่า บ้านนี้ขายหรือเปล่า แล้วก็ขออนุญาตเดินดูรอบๆบ้าน หลังจากนั้นก็เกิดความสนใจ และตัดสินใจซื้อ แต่สิ่งที่ทำให้แฟนคุณมนูญถึงกับขนลุก ก็คือไม่มีใครไปกวาดบ้านในวันจันทร์นั้นเลย เธอเองเพิ่งส่งลูกน้องไปตัดหญ้าเมื่ออาทิตย์ก่อนหน้า และก็ยังจำได้ดีว่าไม่มีใครเข้าไปอีกเลยตั้งแต่วันนั้น แล้วคนทั้งสี่คนที่ผู้ซื้อเจอ คือใคร ใช่คนหรือไม่ใช่คน ใช่วิญญาณหรือเป็นเหล่าพ่อพรายแม่พรายที่อยู่ในลูกอมลูกนั้น ที่แน่ๆคือ บ้านหลังนั้นขายได้แล้ว หลังจากฝังลูกอมเนื้อนำฤกษ์ลงไปในผืนดินหน้าบ้านเพียงไม่กี่สัปดาห์ และนี่คืออีกหนึ่งคำตอบของคำว่า พรายเขาเลือกจะช่วยเมื่อเจ้าของศรัทธา